เอ่อ <coughs> เป็นเหรียญสองหน้านะครับ หน้าแรกเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมครับ หน้าหลังเป็นรูป หลวงจีนโพธิธรรมหรือตักมอโจซือ ผู้ก่อตั้งวัดเซาหลิน เหรียญนี้ปั้มเมื่อปีสร้างเมื่อปีสามเจ็ด ปั้มจากเมืองไทย ปลุกเสกในจีนนะครับในในจีน วัดกวงซิ่วประเทศจีนมณฑลกวางตุ้งครับ เหรียญโพธิสัตว์กวนอิมกับ หลวงหลวงจีนหลวงจีนโพธิธรรมตักมอโจซือครับ องค์นี้บูชาที่ สี่ร้อยห้าสิบนะครับ องค์นี้ก็คือ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ ปีหนึ่งเก้าครับนครปฐมครับ ด้านหน้าด้านหน้านะครับ ด้านหลังครับหลวงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ นครปฐมนะครับ องค์นี้คือกริ่งโลหะผสม หลวงปู่ขาวนาลโยครับ วัดถ้ำกองเพลจังหวัดอุดรธานี ประมาณปีสองหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้บูชา บูชาที่ พันสองนะครับ สนใจศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก หก ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่งนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะครับขอบคุณครับ